สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการ RineFine Channel ตอนนี้อยู่ในช่วงจัดลำดับ เย้นี่ครับก็กลับกันมาอีกครั้งครับสำหรับรายการจัดลำดับของเรานะครั้งนี้ก็มากันในหัวข้อที่เกี่ยวกับอนิเมะอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เป็นอนิเมะประจำซีซั่นนะครับมากันในอนิเมะซีซั่น SUMMER ปี 2025 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ คลิปนี้ก็ delay สักหน่อยนะครับไม่หน่อยแล้วก็ delay เป็นเดือนเลยนะครับเดือนกว่าๆเลยนะครับสำหรับซีซั่น SUMmer นะครับซึ่งซีซั่นปัจจุบันนี่คือซีซั่น Fall นะครับที่ฉายอยู่นะครับมี พวก One Punch Man My Hero สาวม้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะอยู่ในซีซั่น Fall นะครับแต่ว่าหัวข้อที่เราจะมาพูดกันก็คือซีซั่น SUMmer นะครับหรือว่าซีซั่นที่เพิ่งจบไปเมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วนะครับก็นี่ก็คือคลิป delay นะครับขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ RineFine Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับกำเนิดบาปทาโกปี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยเห็นภาพดูใสๆนะแต่ข้างใน ตาติ้งโหน่งเลยสัส อันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่ ค่อนข้างจะ ในเรื่องค่อนข้างจะ dark นะครับ deep dark แล้วก็แฟนตาซีด้วยนะครับก็เป็นแฟนตาซีนะครับแล้วก็ ค่อนข้าง เนื้อหาค่อนข้างรุนแรงนะครับค่อนข้างรุนแรงใน ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมนี่คือหนึ่งเรื่องนะครับที่อาจจะมีชื่อนะเข้าชิง Anime of the Year ในปี 2025 เลยนะครับคือเป็นหนึ่งเรื่องที่ดีมากๆจริงๆนะครับแล้วก็มีไม่กี่ตอนนะครับน่าจะประมาณ 6-7 ตอนประมาณนั้นมั้งครับจำไม่ได้แล้วดูนานแล้วนะครับลืมแล้วแต่ว่าเรื่องเข้มข้นนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะหนักนะครับเรื่องหนักนะครับก็ สไตล์ผมอยู่แล้วนะครับเรื่องหนักๆ sad ๆเนี่ย เอาไป S เลยดีกว่านะครับก็นะมีชื่อเข้าชิง Anime of the Year เหมือนกันนะครับ เรื่องต่อมาครับผมราวฟ้ากับเหวนะครับไอหน้าปลวกยอดนักสู้ แค่ชื่อเรื่องนี้ก็ จะเอาฮาไปถึงไหนก็ไม่รู้นะครับก็ เฉยๆนะครับเป็นต่างโลก เหมือนเดิมต่างโลกแฟนตาซี นะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่ตัวเอกมันแค่ไม่หล่อแค่นั้นเองนะครับแต่โดย ข้างในเรื่อง ก็เหมือนอนิเมะต่างโลกทั่วๆไป เอาไป C นะครับ ต่อมาครับผมยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารผู้ขับไล่นะครับเรื่องนี้ก็ โอเคครับผมเป็นแนวแฟนตาซีนะแล้วก็ ก็ คือบางทีมันเรื่องนี้มันบางทีจะไปสุดสักด้านหนึ่งมันก็ไม่สุดนะครับมันจะไปแฟนตาซีสุดๆก็ไม่มันจะไป dark สุดก็ไม่นะครับมันกึ่งๆกลางๆนะครับก็ แต่ก็ไม่ได้แย่นะอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับผมให้ B แล้วกันนะ เรื่องต่อมาครับผมผู้กล้าโล่ผงาดนะครับโอ้โหมันมากันในซีซั่นที่4แล้วนะครับสำหรับผู้กล้าโล่นะครับผมบอกเลยว่า ทำมาถึงขนาดนี้เนี่ย ได้ยังไง คือความน่าติดตามมันหายไปเยอะนะครับความน่าติดตามมันหายไปตั้งแต่ช่วงซีซั่น2อะว่าตามตรงนะครับคือ ผมก็ดูๆไปงั้นน่ะแล้วก็ ผู้กล้าโล่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่เหมือนกันนะเพราะว่า เหมือนจะยังมีต่ออีกนะสำหรับผู้กล้าโล่นะครับยังไม่จบนะครับก็ปาไป4ซีซั่นแล้วนะครับก็อาจจะมีอีก มาอีกแต่ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันนะก็ ให้ C แล้วกันวะแม่งมันเหมือนมันเดิมๆนะครับโอ้โหผมก็เบื่อเหมือนกันนะ อ่ะ เรื่องต่อมาครับผมผู้กล้าจอมวูบกับเจ้าหญิงนักฆ่านะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นแนวแฟนตาซีนะครับแล้วก็แปลกๆดีนะครับก็ทั้งเรื่องนะครับไอ้ผู้หญิง สาวๆในปาร์ตี้ของพระเอกเนี่ยคือจงใจมาฆ่าไอ้พระเอกนะครับแต่ว่า ก็ ไม่รู้อีท่าไหนนะครับก็อยู่ด้วยกันได้ซะงั้น ก็ถามว่าสนุกไหมก็ ผมให้ว่าประมาณ5ตอนนะโอเค นะครับ5ตอนสนุกนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นผมว่ามันเริ่มเบื่อๆแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ ชักจะเดิมๆแล้วชักมุกเดิมๆอะไรเงี้ยก็ ผมให้ B แล้วกันนะ เรื่องนี้นะครับ เรื่องต่อมาครับผมดันดาดันซีซั่น2นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้นะครับสำหรับดันดาดันนะครับแล้วก็ มีต่อแน่นอนนะครับมีต่อแน่นอนเขาก็ประกาศแล้วนะน่าจะปีหน้านะครับปี2026ก็เดือนไหนก็ไว้รอดูกันนะครับแต่ว่าสำหรับดันดาดันนี้ก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับยอดเยี่ยมอยู่แล้วแล้วก็ ทั้งเนื้อเรื่องเองงานภาพเพลง ยอดเยี่ยมเช่นเคย ครับผม ให้ แหมอยากให้ S นะแต่ว่าก็ ดึงลงมาหน่อยแล้วกันผมให้ A บวกนะสำหรับดันดาดันนะครับ ต่อมาครับผม Sakamoto Days ครึ่งหลังนะครับก็ไม่ได้แตกต่างจาก ครึ่งแรกเท่าไหร่นะครับก็ต่อกันเลยก็ต่อกันมานะครับทั้งเรื่องของ งานภาพหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็โอเคนะครับก็เป็นเรื่องนึงที่ดูได้เพลินๆนะครับผมให้ B บวกแล้วกันนะ เรื่องต่อมาครับผมไคจู Number 8นะครับก็ สำหรับไคจู Number 8ซีซั่น2อันนี้นะครับก็ ผมค่อนข้าง กังวลนะครับว่าเขาจะทำต่อหรือเปล่า เพราะว่าเขาทิ้งไว้ภาคต่อนะครับเขาทิ้งไว้ภาคต่อทิ้งไว้ซีซั่นต่อไปแต่ว่า ด้วยเรื่องของกระแส ด้วยเรื่องของ คนติดตามด้วยเรื่องของ ตัวการ์ตูนเองด้วยเนี่ย มันไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนที่เรื่องนี้มันฉายเนี่ยโอ้ยปกติใน Facebook ผมเนี่ยผมจะติดตามพวกเพจที่เขาแบบว่าเอาอนิเมะมาทำเป็นมีมล้อมีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบข่าวเข่ออะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องนี้นะครับเป็นหนึ่งในเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็น ก็เคยถูกจับตามองในช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่าพอเรื่องนี้มันฉายอ่ะ กระแสเงียบกริบเลยนะครับเงียบกริบเลยไม่มีใครเอามาเล่น ไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับคือมีบ้างประมาณโพสต์2โพสต์นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เงียบกริบนะครับเงียบกริบเลยกระแสเงียบกริบแล้วก็ พอผมได้ดูก็รู้แล้วทำไมมันเงียบนะครับเพราะว่า เนื้อเรื่อง เดินไม่เยอะนะครับเนื้อเรื่องค่อยๆเดินและก็ฉากต่อสู้ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นการคุยมันทำให้เนื้อเรื่องมัน ไม่เดินนะครับให้เนื้อเรื่องมันไม่เดินแล้วก็ค่อนข้างจืดๆนะครับด้วยเรื่องของงานภาพด้วยแหละนะครับงานภาพที่ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับโอ้ยฉากวิวฉากตึกราบ้านช่องมันสวยเหลือเกินนะครับแต่พอเป็นหน้าตัวละครปุ๊บแอะแอะไอสัตว์ <laughs> เรื่องนี้ภาคนี้ก็ยังแอะแอะอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับหน้าตาของตัวละครนะก็ มันทำให้เสียเสน่ห์ของเรื่องนี้ไปพอสมควรเลยนะครับก็เอาละ อย่างน้อยก็ แอคชั่นก็ยังสนุกอยู่นะครับตอนมันมีนะก็ยังสนุกอยู่นะครับแต่ว่าด้วยเรื่องของกระแสผมหวั่นใจ จริงๆนะครับว่าเขาจะไม่ทำต่อ <laughs> ผมให้ B แล้วกันนะ ต่อมาก็ผมกาจิอาคุตะนะครับเรื่องนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็ ยังไม่จบนะเรื่องนี้ยังไม่จบก็ฉายอยู่ในซีซั่นปัจจุบันด้วยนะครับซีซั่น 4 นะครับที่กำลังฉายอยู่ก็ฉายต่อเนื่องมาเลยนะครับอันนี้ก็ผมจะนับแค่13ตอนแรกแล้วกัน นะครับสำหรับ13ตอนแรกก็โอเคครับผม คือมันค่อนข้างต้องปูตัวละครหน่อยนะครับมันต้องปูตัวละครหน่อยทั้งตัวของพระเอกเองหรือว่าตัวของเพื่อนๆพระเอกที่ พระเอกมันตกลงมาในเมืองบัสในเมืองใต้ดินนะ ก็ผมชอบ setting เรื่องนี้นะคือแบบว่ามันดูแบบว่ามันดูแหวกแนวดีนะครับ setting แบบว่าก็มีชั้นฝั่งข้างบนกับชนชั้นด้านล่างเมืองด้านบนกับเมืองด้านล่าง อันนี้เมืองด้านล่างก็อยู่ใต้กองขยะมีเมืองด้านบนก็แม่งเป็นเมือง ของพวกแบบคนรวยอะไรเงี้ยแบบคนรวยมี ในเมืองข้างบนเนี่ยแม่งยังมีแบ่งชนชั้นกันอีกโอ้โหแม่ง เรื่องแม่ง setting เมืองผมก็ชอบเลยนะครับแต่ว่าในด้านของเนื้อเรื่องก็ยังต้องรอดูกันต่อไปนะครับดูซิว่าจบ24ตอนอันนี้เนี่ยแล้วเขาจะทำต่อไหมผมว่ามันคงจะไม่จบใน24ตอนหรอกครับแบบว่าจบบริบูรณ์อย่างหรอกนะครับแต่ว่า ดูซิว่าเขาจะทำต่อหรือเปล่านะครับแต่ผมชอบนะเรื่องนี้ชอบ สำหรับกาจิอาคุตะนะครับผมให้ A นะครับ เรื่องต่อมาครับผม Silent Witch ความลับแม่มดแห่งความเงียบ เรื่องนี้ดีครับผมดีดีดีครับผม คือ character ของน้องนางเอกเนี่ยก็จะไปคล้ายๆกับโบจินะครับโบจิ The Rock นะครับ ก็เป็นโบจิเวอร์ชัน นักเวทนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเรื่องนี้โอเค ภาพสวยนะครับภาพสวยในเรื่อง เข้มข้น ผมให้ A บวกเหมือนกันนะครับ เรื่องต่อมาอาหารต่อกันด้วยแม่มดเหมือนกันนะครับ Witch Watch อันนี้ก็เป็น ฉายต่อเนื่องมาจากซีซั่นที่แล้วนะครับ ก็มา 24 ตอน อันนี้ตอนจบนะครับ ก็ เขาประกาศต่อนะว่าจะมีซีซั่น2ต่อนะครับ ก็ เอาไว้รอดูกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าผมไม่น่าจะตามต่อนะครับ คือไม่ค่อยเข้าจริตผมเท่าไหร่นะครับ คือ 12 ตอนแรกอ่ะผมคิดว่า มันก็เป็นการ์ตูนออกแนวแก๊กๆหน่อยนะครับออกแนวแก๊กหน่อยก็คือการ์ตูนตลกกันแหละ แล้วก็ ตอนนึงก็จบในตอนจบในตัวอะไรอย่างนี้นะ แต่พอช่วงท้ายๆซีซั่นของซีซั่นแรกครับมันจะมี แบบว่าในเรื่องความเข้มข้นเข้ามาทั้งเนื้อเรื่องแบบว่าคำสาปตัวพระเอกหรือ อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ผมคาดหวังว่าครึ่งหลังเขาเนี่ย จะจริงจังขึ้นเนื้อเรื่องเขาจะจริงจังขึ้นแต่เปล่า แต่ไม่เลยนะครับ คือเล่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนึงมีอะไรมาเล่นๆกันแล้วก็จบในตอนมีอะไรมาเล่นๆกันแล้วก็จบในตอน ไม่ค่อยถูกจริตผมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องของ character หรือว่าภาพก็สวยดี ผมให้ A นะ แต่ผมจะไม่ตามต่อแล้วนะสำหรับ Witch Watch นะครับ ต่อมาก็ผมสะดุดรักในแฟนเช่าซีซั่น4ไอ้สับ นี่รู้สึกว่าจะเป็น part แรกนะมั้งหรือสักอย่างนึงแหละนะครับ ก็เป็นแฟนเช่า ในซีซั่น4ที่โคตร ยืดเลย นะครับ ผมก็คิดว่าอนิเมะแม่งจะตัดทอนจากมังงะมาสักหน่อย นะครับ เพราะว่าไอ้ ที่มันไป ที่ว่ายน้ำกันเนี่ย ในมังงะนี่แม่งล่อไปเกือบ100 ตอนเลยฮะไอ้เหี้ยแต่พอมาเป็นการ์ตูนผมคิดว่ามันจะลดทอนมาหน่อยเหี้ยแม่งยืดเหมือนกันเลย นะครับเพราะเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเอาพูดตรงผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกนะครับ แต่ว่าก็ทนทนดูไปนะครับ ด้วยที่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันยังขายได้ แล้วก็ ดูมาเพื่อเอามาไซไว้แหละไอ้เหี้ย <laughs> คือจุดขายเรื่องนี้คือตัวละครครับผมตัวละครนางเอกสวยนะครับ แล้วก็ภาพก็โอเคนะครับภาพโอเคคือ ภาพของการ์ตูนก็โอเคนะครับ แต่ว่า ด้านของเนื้อเรื่องมันทำให้เรื่องนี้มัน drop ลงมา เยอะๆเลยนะครับ เยอะๆเลย แล้วก็ด้วยเรื่องของตัวพระเอกด้วยนะครับ ซีซั่นที่แล้วเหมือนจะดีนะครับเหมือนจะดีขึ้น แต่ก็สุดท้ายก็ ทุเรศอยู่ดีนะครับ โดยเฉพาะมังงะนะก็ โอ้ยไม่อยากจะพูด นะครับให้ B แล้วกันนะอย่างน้อยก็ให้เกียรติกันไอ้สัส เรื่องต่อมาก็ผมเจอกันพรุ่งนี้ที่ฟู้ดคอร์ทนะครับเรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องสบายๆดูชิลๆนะครับกึ่งๆยูรินิดๆนะครับแล้วก็ มีแค่6ตอนนะครับดูสบายๆเลยไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเรื่องนี้ก็ นะ มีแค่6ตอนด้วยนะครับให้ B แล้วกันนะ เรื่องต่อมาครับผมให้เป็นแฟนได้ยังไงไม่ไหวหรอกหรือว่าจะไหวนะ เรื่องนี้ก็เป็นแนวยูริแบบเต็มสูบนะครับยูริแบบเต็มสูบและเป็น ยูริฮาเลมด้วยชิบหายนะครับคือ แนวนี้เนี่ยผม ไม่ค่อยเห็นนักนะครับคือด้วยความที่ว่าจริตส่วนตัวด้วยแหละคือผมไม่ได้อะไรกับ ยูริหรือยาโอยด้วยอะทั้งคู่ครับคือเฉยๆนะครับคือดูก็พอดูได้ นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็ดูไปก็โอเคมันก็สนุกดี มันก็สนุกดีแต่ว่าก็ ก็ พอดูได้แล้ววะ ก็ตัวละครมันก็สวยดีนะครับแล้วก็ ยูริมันก็ตามสไตล์ใครชอบก็คงชอบเลยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็สำหรับผมนะผมให้ B บวกนะครับ เรื่องต่อมาผมรักอลวนคนสลับบ้านซีซั่น2นะครับก็ สำหรับซีซั่นนี้นะครับเปลี่ยนสตูดิโอทำด้วยนะครับก็งานภาพก็จะคนละแบบกับซีซั่นที่แล้วเลยนะครับก็ อาจจะต่างกันไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็มีความต่างที่เห็นชัดอยู่นะครับสำหรับเรื่องงานภาพก็ ผมว่าผมชอบ สตูดิโอที่แล้วมากกว่านะสำหรับเรื่องงานภาพนะครับแต่ว่าในเรื่อง ใน ซีซั่นนี้นะครับก็ขยับมากขึ้นนะครับทั้งตัวของความสัมพันธ์หรือ การเพิ่มตัวละครเข้ามานะครับก็ ผมให้ว่าก็ ดูได้ แต่ว่า ไม่ดูก็ได้ <laughs> ไม่ดูก็ได้นะครับคือเป็นหนึ่งเรื่องที่ คุณจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้เพราะว่านี่ก็คือ love comedy ฮาเร็มนะครับก็ นะ ให้ B บวกเหมือนกันนะครับ เรื่องต่อมากับเธอและสายฝน อ้าวเรื่องนี้ ชอบอ่ะ <laughs> ผมชอบนะครับคือเรื่องนี้แม่งก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับเป็นหนึ่งเรื่องที่ดูสบายๆได้เลยแบบดู ชิลมากนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเรื่องที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยเราแค่มาดูเจ๊คนหนึ่งที่เลี้ยงแรคคูนแต่จริงๆไอ้แรคคูนแม่งก็ถือป้ายมาบอกว่ากูเป็นหมา ผมหมาครับ นางเอกก็อ๋อ หมา <laughs> เลี้ยงหมาเว้ย <laughs> หมาห่าเลย มาแรคคูนทานุกินะครับแต่ว่าก็น่ารักดีน่ารักดีนะครับก็ คือมันดูแบบว่าดูไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วก็ดูความสัมพันธ์ แบบว่าเจ้านายกับสัตว์เลี้ยงอ่ะดูคนเลี้ยงสัตว์นะครับก็ น่ารักดีนะครับ ดูแล้วก็อบอุ่นหัวใจนะครับ เอาไป B บวกนะครับ เรื่องต่อมาครับผม สามสาวสุดเท่มิคาโดโนะ ดันโกะเกินคาดนะครับเรื่องนี้ก็ ชื่อไทยโอเคนะผมชอบนะแล้วก็ ในเรื่องของ character แล้วก็เนื้อเรื่องผมว่า ก็ค่อนข้างจะซ้ำๆเดิมๆนะครับคือ เป็นอนิเมะ love comedy ฮาเร็มนะครับด้วยพระเอกนะครับต้องไปอยู่กับสามสาวนะครับสามสาวที่เท่กว่าพระเอกพระเอกก็เสือกแบบว่าดูเป็นตัวแบบน่ารักไปเลยอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ไปอยู่กับสามสาวซึ่งเรื่องนี้ผม ขัดใจ character ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับคือ character สามสาวอ่ะมันด้วยเรื่องของ character แบบว่าที่มันโพร่งออกมามันคือซึนเดเระ ทั้ง3คนเลยนะครับทั้ง3คนเลยมันคือซึนเดเระทั้ง3คนเลยแต่ว่าถ้าเกิดจะดูแบบลึกๆต้องเจาะลึกหน่อยตัวละครลึกเข้าไปอีกมันจะแตกต่างกันใช่นะครับแต่ว่าด้วยเรื่องของตัวละครที่มันโพร่ง character มันโพร่งขึ้นมาเนี่ย มันคือซึนเดเระทั้ง3คนเลยซึ่งผมค่อนข้างจะ อะไรวะ คือ มัน ผมไม่ค่อยชอบนะครับคือถ้าเกิดฮาเร็มอะ ฮาเร็มที่ตัวละครผู้หญิงเยอะๆแล้วพระเอกคนเดียวเนี่ย มันต้อง character มันต้องหลากหลายนะครับดูอย่าง รักอารมณ์คนสลับบ้านเมื่อกี้หรือแม้แต่ไอ้เจ้า ไอ้ฮาเร็มยูริอ่ะน้องเรตาโกะอันนั้น character ก็แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ไอ้ นักอารมณ์คนสลับบ้าน character ก็แตกต่างกันในแต่ละคน ซึ่งไอ้เรื่องนี้นะครับสามสาว character เหมือนกันเลยนะครับคือซึนเดเระแต่ว่าเนื้อในเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ก็ ถ้าถามว่ามีมาต่อไหมผมก็คงดูต่อแหละแต่ว่า ถามว่า เรื่องนี้โอเคไหมก็ ผมให้อยู่ที่ว่าพอดูได้นะครับพอดูได้ก็ ไม่ได้แย่นะครับงานภาพโอเคนะครับ ผมให้ B แล้วกันนะครับ อ่ะเหลือ3เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับมากันต่อเลยนะครับสำหรับหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ซีซั่น2นะครับ เรื่องนี้ยังคงความยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับทั้งเรื่องของ งานภาพ character เนื้อเรื่องแสงสี สุดยอดนะครับผม ยังชอบในเรื่องนี้อีกเช่นเดิมนะครับ มากี่ทีก็ชอบทุกทีนะครับแล้วก็เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกว่าแม่งจะทำต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่ามังงะเขาก็จบแล้วนะครับมังงะเขาจบแล้วซึ่งอนิเมะเนี่ย ต่ออีกซีซั่นเดียวก็จบแล้วนะครับอนิเมะคือมึงต่ออีกซีซั่นเดียวมึงจบเลยนะครับจบตามมังงะได้เลยนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะทำต่อหรือเปล่านะก็ โหกว่าเขาจะทำภาค2นี้ก็ล่อกันไป เกือบ3ปีนะครับเกือบ3ปีคือ มันฉายตอน2022นะครับในซีซั่นแรกแล้วก็ซีซั่น2มาฉายในปี2025เลยนะก็ รอกันนานพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ยังดีที่เขามาทำต่อนะครับ แล้วก็ยังยอดเยี่ยม เช่นเดิมนะครับ ผมให้ ที่เดิมเลยแล้วกัน S ครับผม เรื่องต่อมาครับผม ฝันปั่นป่วยของผมกับซันตาคลอส ก็ เรื่องนี้ก็ยังคงความยอดเยี่ยมอีกเช่นเดิมนะครับ คือสำหรับใครที่มาดูนะสำหรับใครที่แบบว่าดูตามแบบว่า แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่เขาจะซีซั่น1ปุ๊บมาซีซั่น2อันนี้คือซีซั่น2นะครับ แต่ว่าพอคุณแบบดูซีซั่น1แล้วมาดูซีซั่น2เลยอ่ะคุณคงงงว่า เอ้ยทำไมตัวละครมันระยะเวลามันห่างกันเยอะจัง คือซีซั่น1เนี่ยพระเอกมันยังอยู่ม.5 อยู่เลย พอมาซีซั่น2ปุ๊บมันกระโดด ไปมหาลัยเลยจะจบอยู่แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ คุณต้องไปดู movie เขาก่อนนะครับ movie เขามีอยู่3 The Movie นะครับ3 movie เลยนะ คือต้องไล่ดูเก็บให้ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงไว้ให้แล้วกัน เรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ก็นั่นแหละผมจะเรียงไว้ให้นะครับ ก็ดูตามนั้นให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูในซีซั่น2อันนี้นะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันกระโดดมานะครับ ขนาดนี้เลย แล้วก็เข้าใจในเนื้อเรื่อง เข้าใจในตัวละครอีกหลายๆตัวนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าจะทำเป็น The Movie ต่ออีกนะครับ ก็เอาไปรอดูกันนะครับ แต่สำหรับซีซั่นนี้ผมยังชอบเหมือนเดิมนะครับผม คือเรื่องนี้เสน่ห์ของเรื่องนี้นะครับ คือ มันมีความลึกลับ มันมีความน่าค้นหาของตัวละครในแต่ละตัว แล้วก็มัน ยังมีความสัมพันธ์ตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะครับผมสำหรับ พระเอกกับนางเอกอะครับ คือความสัมพันธ์ตัวละครของสองคนเนี้ยมันแบบว่ามันเราดูกันแล้วก็แบบนี่แหละ ความสัมพันธ์ระหว่างที่ไม่ใช่แค่แฟนอะ นี่คือความสัมพันธ์ของคู่ชีวิต ในการ์ตูนไม่ค่อยเห็นนะครับ ในการ์ตูนไม่ค่อยเห็นนะครับ แบบว่าความสัมพันธ์แบบว่าตัวละครชายหญิงอะมันรักกันอะก็คงแบบว่าดูแบบเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องนี้นะครับ ชายหญิงตัวละครพระเอกนางเอกมันคือแบบว่า มันคือคู่ชีวิตนะครับผม สุดยอดครับผม ผมให้ S เหมือนกันนะเนื้อเรื่องเข้มข้นนะครับ เรื่องต่อมาครับผมผู้ท้าชิงบัลลังก์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ดอกรักผลิบานกลางใจ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องจากสตูดิโอ Coverwork นะครับ คือ2เรื่องก่อนหน้านี้ก็ Coverwork เหมือนกันนะครับ คือ Coverwork รับงานซีซั่น SumMer ที่ผ่านมาเนี่ย งานชุมจริงๆนะครับ แล้ว ที่น่าตกใจคือแม่งทำดีทุกเรื่องเลย นะครับ งานภาพดีทุกเรื่อง แล้วก็ ไม่ได้ drop มากด้วยนะครับ ในหลายๆตอนก็ไม่ได้ drop นะครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันนะครับสำหรับดอกรักผลิบานกลางใจนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่ ตัวละครดี ในเรื่องดีนะครับ เป็นอนิเมะ love comedy ที่ หวานหวานฉ่ำนะครับหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบนะครับ แล้วก็ ในเรื่องยอดเยี่ยมนะครับ Character design ก็ยอดเยี่ยมเหมือนกัน นะครับคือเรื่องนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะทำต่อหรือเปล่าคือ เราก็ต้องไว้รอดูกันนะครับคือสำหรับ เรื่องซีซั่นต่อหรือภาคต่ออะไรเงี้ยสำหรับสตูดิโอ CloverWorks ก็มันต้องรอลุ้นกันหน่อยนะครับเขาไม่ค่อยแบบว่าโป้งปั้งโป้งแบบว่าจบปุ๊บกูประกาศปั๊บจบปุ๊บกูประกาศปุ๊บอะไรเงี้ยมันยังเงี้ยเขาไม่ค่อยทำอย่างนั้นนะครับยกเว้นไอ้ฝันปันป่วยนั่นแหละ นะครับก็ ยอดเยี่ยมครับผมเรื่องนี้ยอดเยี่ยมผมชอบมากครับผมแต่ว่า เรื่องนี้ผมยังอยากให้มันมีต่อ <laughs> อยากให้มันมีต่อนะครับก็ ผมให้ S เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ tier list ของผมนะครับคือ ซีซั่นนี้ S เยอะหน่อยนะครับคือเพราะว่าไอ้เรื่อง มันถูกจริตผมนะครับถูกจริตผมแล้วก็ เรื่องอื่นๆก็ไม่ใช่ว่าแย่นะครับแต่ว่าก็ตามสภาพ <laughs> ตามสภาพนะครับจริงๆก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องนะครับที่ผมไม่ได้ดูนะพวก Dr. Stone อะไรอย่างนี้นะก็ผมไม่ได้ตามแต่แรกไงก็เลยไม่ได้ดูนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับอ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของคลิปวิดีโอในวันนี้แล้วนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เรา Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะ ให้ผมจัดอันดับอะไรนะครับก็สามารถเม้นบอกได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ หรือว่าใครอยากจะไปจัดอันดับอะไรมั่งนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไอ้เว็บเนี้ย ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ก็ผมฝากกันเหมือนเดิมนะไม่ใครเป็นทุกข์อะไรชีวิตนะครับร้อนตัวร้อนใจหรือว่าอะไรนะผมก็อยากให้การ์ตูนเหล่านี้เนี่ยคอยอยู่เพื่อคุณคอยสร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะครับ ผมตั้งแต่ฝ่ายขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไว้เจอกัน บาย